สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการเที่ยวไปชิมไปในอาเซียน รายการที่จะพาคุณไปร่วมเดินทางท่องเที่ยว เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านรอบๆเมืองไทย ผ่านการท่องเที่ยวและการทานอาหาร ในครั้งนี้รายการของเราจะพาทุกท่านเดินทางไปเรียนรู้เรื่องราวของผู้คนในประเทศสิงคโปร์กันครับ สิงคโปร์เป็นประเทศหนึ่งที่มีเอกลักษณ์มากที่สุดในอาเซียน ในด้านขนาดพื้นที่ สิงคโปร์มีขนาดไม่ถึงครึ่งของกรุงเทพมหานคร ประชากรทั้งประเทศมีไม่ถึง หก ล้านคน แต่สิงคโปร์กลับมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ติดอันดับโลก เป็นศูนย์กลางการเงินของภูมิภาค และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกัน อะไรคือสิ่งที่น่าสนใจในประเทศเล็กๆแห่งนี้ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ตามรายการของเราไปเที่ยวไปชิมกันที่นี่เลยครับ ประเทศสิงคโปร์ เราเริ่มต้นการท่องเที่ยวด้วยการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่าครับ ผมขอพาคุณผู้ชมมาที่วัดเจ้าแม่กวนอิมตงฮุดโจ้ วัดแห่งนี้คนสิงคโปร์เขาเลื่อมใสกันมากครับ มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้ว คนที่นี่เชื่อว่าถ้ามาอธิษฐานขอพรที่นี่ ชีวิตจะประสบความสำเร็จ โชคลาภไหลมาเทมา จึงไม่น่าแปลกใจครับ ที่เห็นผู้คนเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับคนสิงคโปร์จะมีการไหว้สองครั้งก่อนเข้าวัด ครั้งแรกจะหันหน้าออกจากวัด อันนี้เป็นการไหว้ทีกง หรือเทพยดาฟ้าดินครับ และครั้งที่สองจึงจะหันหน้าเข้าวัดเพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในครับ น่าเสียดายที่วัดแห่งนี้นั้นไม่อนุญาตให้นำกล้องถ่ายภาพเข้าไป รายการของเราจึงไม่ได้เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชม แต่ผมบอกได้นะครับว่าข้างในนี้คนแน่นมากๆเลยทีเดียวครับ ต่อไปผมขอนำท่านผู้ชมไปสัมผัสอีกหนึ่งวัดจีนที่มีความสำคัญของสิงคโปร์ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าเทียนฮกเก๋ง แปลว่าความสุขบนสวงสวรรค์ วัดแห่งนี้เป็นวัดจีนฮกเกี้ยนที่เก่าแก่ที่สุดในสิงคโปร์ครับ บรรพบุรุษชาวจีนที่มาบุกเบิกเกาะแห่งนี้นั้น สร้างไว้เพื่อบูชาเจ้าแม่มาจู เทพธิดาแห่งท้องทะเล เพื่อให้ท่านปกปักรักษาชาวจีน ให้ล่องเรือมาถึงสิงคโปร์ได้อย่างปลอดภัยครับ ภายในวัดงดงามตามแบบสถาปัตยกรรมจีนตอนใต้ และก่อสร้างโดยไม่มีการใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียว ด้วยลักษณะพิเศษดังกล่าว จึงทำให้วัดเทียนฮกเก๋งมีรูปลักษณ์สวยงามแปลกตา ดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน และเป็นวัดที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกด้วยครับ ไปวัดเก่ากันมาสองวัดแล้ว เราลองเปลี่ยนไปวัดใหม่กันบ้างนะครับ วัดใหม่แห่งนี้ก็คือ วัดพระเขี้ยวแก้วนั่นเองครับ วัดแห่งนี้เพิ่งจะเปิดให้เยี่ยมชมเมื่อปี สองพันเจ็ด นี่เอง ความโดดเด่นของวัดแห่งนี้นั้นก็คือ ที่นี่เป็นวัดจีนที่ใช้ทุนสร้างมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ จัดสร้างเป็นวัดจีนอยู่ภายในตึกสูง สี่ ชั้น ออกแบบตามหลักสถาปัตยกรรมจีนสมัยราชวงศ์ถังอันงดงาม ผสมผสานด้วยศิลปะมันดาลา หรือศิลปะแบบมหายาน บริเวณห้องโถงชั้นล่างใช้เป็นห้องประกอบพิธีทางศาสนา บริเวณกึ่งกลางตั้งพระศรีอริยเมตไตรเป็นองค์ประธาน บริเวณรอบห้องเรียงรายไปด้วยพระพุทธรูปขนาดเล็กจำนวนมากมาย บริเวณชั้นสองและชั้นสามใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพุทธศาสนาในหลายๆประเทศครับ พระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วถูกจัดแสดงไว้บนชั้นสี่ ที่นี่นับว่าเป็นวัดที่เหมาะกับผู้ที่สนใจศึกษาพุทธศาสนามากครับ และแล้วก็ได้เวลาอาหารกลางวันกันแล้วครับคุณผู้ชม มาถึงสิงคโปร์ทั้งที จะไม่ไปทานข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็ดูจะกระไรกระไรอยู่นะครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาที่นี่ครับ ร้านบุงตงกี่ ร้านข้าวมันไก่ที่คนสิงคโปร์เขารู้จักกันดีครับ ร้านนี้เปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว ในอดีตร้านนี้เป็นแค่ร้านรถเข็นเล็กๆเองครับ แต่ด้วยรสชาติที่ถูกอกถูกใจชาวสิงคโปร์ ทำให้ปัจจุบันร้านบุงตงกี่ขยายสาขาเพิ่ม จนมีถึง เจ็ด สาขาแล้วล่ะครับ เมนูที่เราแนะนำก็จะมีข้าวมันไก่สูตรเด็ดของร้าน เสิร์ฟพร้อมน้ำซุปแบบกวางตุ้ง รสชาติเข้มข้นเข้ากันดีครับ ซี่โครงหมูทอดราดด้วยซอสเปรี้ยวหวาน กับเต้าหู้ตุ๋นหม้อดิน ก็มีรสชาติอร่อยมากๆครับ ข้อแนะนำสำหรับการไปทานอาหารร้านบุงตงกี่ คุณผู้ชมควรจะเผื่อเวลาไว้สักหน่อย เพราะว่าร้านนี้จะมีลูกค้ามากๆในทุกวัน อาจจะต้องรอคิวนานสักนิดหนึ่งครับ ทานอาหารอิ่มท้องแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาเดินย่อยกันแล้วครับคุณผู้ชม ผมขอพาทุกท่านมาเดินกันที่ถนนออชาร์ด ถนนที่โด่งดังที่สุดในสิงคโปร์ และเป็นสถานที่ช้อปปิ้งที่ดังที่สุดในโลกแห่งหนึ่งก็ว่าได้ ที่นี่คือจุดมุ่งหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวแทบทุกคนที่มาสิงคโปร์เลยครับ ถนนออชาร์ดเส้นนี้มีความยาว สองจุดสอง กิโลเมตร สองข้างทางเรียงรายไปด้วยห้างสรรพสินค้ามากมาย เป็นที่ตั้งของร้านขายสินค้าแบรนด์เนมทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากมายมหาศาลครับ นอกจากร้านค้าที่มีให้เลือกกันมากมายแล้ว ถนนออชาร์ดเส้นนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามด้วย เมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา ถนนเส้นนี้ก็ได้รับเลือกเป็นย่านช้อปปิ้งที่สวยงามที่สุดในโลกครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมาช้อปปิ้งหรือมาเดินเล่น มาหาอะไรทาน ถนนเส้นนี้สามารถตอบสนองความต้องการของทุกคนได้อย่างแน่นอนครับ เมื่อซื้อของกันหนำใจแล้วทีนี้ก็ได้เวลาไปเก็บภาพความประทับใจไปอวดเพื่อนๆและคนทางบ้านแล้วล่ะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการมาเยือนสิงคโปร์ก็คือการไปถ่ายรูปคู่กับเจ้าเมอร์ไลออนนั่นเองครับ เมอร์ไลออนนี้เป็นสัตว์ที่ถูกออกแบบเพื่อใช้โปรโมทการท่องเที่ยวสิงคโปร์ครับ มีหัวเป็นสิงโต แต่มีลำตัวเป็นปลา ยืนสง่าอยู่บนยอดคลื่น เป็นงานศิลปะที่ออกแบบตามตำนานการกำเนิดของประเทศสิงคโปร์ครับ ปัจจุบันเจ้าเมอร์ไลออนนี้ยังคงยืนรอนักท่องเที่ยวอยู่ที่เมอร์ไลออนพาร์คบริเวณปากแม่น้ำสิงคโปร์ครับ คุณผู้ชมคนไหนที่มีโอกาสแวะไปสิงคโปร์ก็อย่าลืมไปถ่ายรูปคู่กับเขานะครับ สำหรับอาหารมื้อค่ำนี้ผมขอพาท่านผู้ชมไปทานอาหารจีนกันนะครับ อาหารจีนถือเป็นอาหารยอดนิยมของคนที่นี่ เพราะคนส่วนใหญ่ในสิงคโปร์ก็เป็นคนจีนนั่นเองครับ ร้านอาหารจีนที่สิงคโปร์จึงหาได้ไม่ยาก และมีความหลากหลายมากครับ ทั้งแบบฮกเกี้ยน ไหหลำหรือกวางตุ้ง ก็มีให้นักชิมได้เลือกทานกันตามความพอใจครับ รสชาติอาหารจีนที่สิงคโปร์เท่าที่เราสัมผัส รสชาติก็จะเน้นไปทางจืด และมีความมันนิดๆตามแบบฉบับต้นตำรับนั่นเองครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ร้านอาหารจีนที่นี่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเรื่องของความสะอาด ประเทศสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่เน้นเรื่องสุขอนามัยของอาหารมาก ปัจจุบันที่นี่ไม่มีร้านอาหารข้างทาง หรือว่าอาหารรถเข็นนะครับ เขาถือว่าไม่ถูกสุขลักษณะ ร้านอาหารจีนของที่นี่ก็เลยดูสะอาดสะอ้านกว่าที่อื่นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับเส้นทางการท่องเที่ยวในหนึ่งวันที่รายการของเราเลือกสรรกันมาไม่รู้จะถูกใจกันบ้างหรือเปล่าจริงๆแล้วบนเกาะเล็กๆแห่งนี้นั้นยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่อีกมากมายนะครับและก็คงจะมีเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆในทุกๆปีด้วยเพราะประเทศสิงคโปร์มุ่งหวังจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาคนี้ให้ได้น่าทึ่งไหมล่ะครับสำหรับเกาะเล็กๆที่ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวจากธรรมชาติเลยไม่มีกระทั่งน้ำจืดของตัวเองทุกสิ่งของเขาสร้างขึ้นด้วยมือคนสิงคโปร์ล้วนๆครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสก็ลองมาสัมผัสเกาะเล็กๆที่น่าทึ่งแห่งนี้เกาะที่ชื่อว่าสิงคโปร์ครับ สำหรับเวลาของรายการเที่ยวไปชิมไปในอาเซียนในครั้งนี้ก็ได้หมดลงแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ